ส่องของฝากจากอังกฤษ ณิชาเปย์หนักมาก ทุ่มซื้อฝากโตโน่ บินกลับจากที่ไปเรียนภาษาที่อังกฤษเป็นเวลา1 เดือนเต็มๆแล้วสำหรับนางเอกสาว ณิชาณัฐณิชา งานนี้คงไม่ต้องบอกว่าคนที่จะหายคิดถึงมากที่สุด น่าจะเป็นนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน หวานใจที่บ่นคิดถึงกันตั้งแต่ยังไม่ทันไป และงานนี้ทำเอาโตโน่ถึงกับยิ้มไม่หุบกับของฝากจากณิชา ที่หิ้วซื้อกลับมาให้แฟน จากคลิปที่น้องสาวโตโน่โพสต์ลงอินสตาแกรมถึงกับแซวว่าใครไปอังกฤษกันแน่ เพราะว่าโตโน่ได้ของฝากเยอะมาก ณิชาคือแฟนสายเปย์สุดๆ ทั้งกระเป๋าแทบจะเป็นของโตโน่คนเดียว และณิชาที่รู้ใจซื้อของที่ระลึกฟุตบอลทีมโปรดมาให้ทั้งนั้น ทั้งเสื้อกางเกงถุงเท้าหมวกกระบอกน้ำป้ายทีม สารพัดอย่างจริงๆ โดยเฉพาะเสื้อที่มาเยอะมาก คู่นี้คือนับวันก็ยิ่งน่ารักกันจริงๆ โตโน่ณิชา มีใครทุ่มไม่กว่านี้อีกไหม ขอขอบคุณภาพ IG @motono29 IG @ต้องตามมาเนีย IG @นิชา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ